สวัสดีค่ะ พบกับนัทนะคะ ตอนนี้นะคะนัทจะพามาชมนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ เป็นทาวน์โฮมนะคะ อินดี้ 5 ค่ะ อยู่บางนาตราดนะคะ กิโลเมตรที่ 7 ค่ะ ในซอยลาดวินิตบางแก้วนะคะ อยู่ใกล้กับห้างเมกะบางนาค่ะ ที่นี่นะคะจะเนื้อที่อยู่ที่ 18.8 ตารางวาค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะคะอยู่ที่ 89 ตารางเมตรค่ะ จะเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ ซึ่งชั้นล่างเนี่ยจะมี 1 ห้องน้ำนะคะ ชั้น2เนี่ยก็จะเป็นห้องนอน 2 ห้องแล้วก็ห้องน้ำในตัวค่ะ บ้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นผนังนะคะ Precast ค่ะ เราขายนะคะในส่วนของบ้านเนี่ยก็คือรวมเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเลยค่ะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนของรับประทานอาหารนะคะ จะมีทำเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็รวมทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นนะคะ เครื่องซักผ้านะคะไมโครเวฟนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของโซนรับแขกค่ะ ก็จะมีโซฟาให้นะคะ แล้วก็มี built-in นะคะในส่วนของตัวผนังนะคะ ตรงนี้ค่ะ ส่วนของทีวีนะคะ แล้วก็ทีวีเครื่องนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นส่วนของห้องเก็บของนะคะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้จะเป็นห้องน้ำของแขกนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ก็จะมีติดตั้งนะคะ มุ้งลวดนะคะ ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ตามประตูหน้าต่างนะคะ ก็จะมีตัวระบบสัญญาณการขโมยไว้นะคะ พาไปชมชั้นบนค่ะ ด้านนี้นะคะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งห้องจะเป็นห้องด้านหน้านะคะ จะมีเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะ ในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะ ส่วนของเตียงนะคะ แล้วก็ที่นอนค่ะ ตัวหน้าบ้านนะคะ ก็จะหันหน้านะคะ ไปทางทิศเหนือค่ะ แล้วก็ห้องน้ำในตัวนะคะ มีแยกส่วนแห้งส่วนเปียกไว้เรียบร้อยนะคะ มีฉากกั้นอาบน้ำให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนอีกห้องนะคะก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะก็จะมีตู้เสื้อผ้านะคะ built-in ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ ห้องน้ำในตัวเช่นกันนะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็คือจะจอดรถได้ 1 คันนะคะ แล้วก็ทำเลที่เนี่ยค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ ใกล้เมกะบางนานะคะ ใกล้ทางด่วนบางนาค่ะ ใกล้ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ จะเข้าเมืองหรือว่าออกเมืองเนี่ยก็ง่ายๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาทาวน์โฮมนะคะ แถวโซนนะคะ บางนานะคะ และเป็นแบบ 2 ห้องนอน 1 ที่จอดรถนะคะ ก็สามารถติดต่อนัดมาได้นะคะ ที่เพจ Nutty Property Consultant ค่ะ ทักแชททักไลน์โทรสอบถามมาได้เลยนะคะ